ชีวประวัติคติธรรม อมตพจน์ ของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเสนอ ตอนที่ 21 เรื่องสมเด็จได้รับพระราชทาน6 บาท ในตอนที่ 11 ข้าพเจ้าเคยเขียนไว้ว่า สมเด็จท่านเป็นผู้แตกฉานในวิชานิรุตติกศาสตร์ เป็นผู้สันทัดจัดเกณฑ์ในภาษาไทยนับเป็นยอดสามารถศึกษาอ่านศิลาจารึกภาษาไทยโบราณได้แตกฉาน เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเมื่อพุทธศักราช 2392 สมเด็จได้ขึ้นไปเยี่ยมญาติที่เมืองกำแพงเพชรได้ไปอ่านศิลาจารึกแห่งวัดเสด็จว่า มีพระบรมธาตุบรรจุอยู่ในเจดีย์แห่งวัดบรมธาตุกำแพงเพชร และในโอกาสนั้นยังสามารถทราบถึงเรื่องที่บรรจุพระพิมพ์ไว้ในองค์พระเจดีย์อีกด้วยดังความปรากฏอยู่แล้วนั้น เรื่องสมเด็จเป็นผู้เชี่ยวชาญทางอักษรศาสตร์ยังปรากฏต่อมาอีกจนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องพระราชทานรางวัลเป็นเงิน6 บาทนับเป็นเรื่องสำคัญที่ควรนำมาเล่าเพื่อเป็นการเทิดทูนเกียรติคุณของสมเด็จให้ปรากฏไว้ต่อไป สมัยก่อน หลักการอ่านออกเสียงภาษาไทยของชาวไทย มักจะเป็นไปตามสำเนียงที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนกันมา เริ่มตั้งแต่ออกเสียงเรียกกขคมาทีเดียว เมื่อจำกขได้แล้วก็แจกลูกแม่กอกาและแม่กลต่อไปตามลำดับ ข้าพเจ้ายังทันได้ยินสำเนียงที่บิดาข้าพเจ้าอ่านให้ฟัง และยังจำได้จนบัดนี้เช่นกข ขค คคงนั้น ต้องอ่านออกเสียงว่าก ข้อคข้อค คง ถ้าอ่านแจกลูกแม่กอกาจะต้องอ่านออกเสียงว่ากกา กีกีกึกือกุกูเก้แจ้ใกล้ ใกล้โก้ก้าวก้ำกะ แทนที่จะออกเสียงเป็นเกแกไกใกล้โกเกากำกะ เช่นหลักการออกเสียงตามหลักวรรณยุกต์และหลักผันอักษร กลับอ่านเป็นเช่นกล่าวมา และเมื่อแจกลูกไปถึงแม่กลคือเกณฑ์แกนโกนกรกวนเกียน เกือน ก็จะต้องอ้างให้ดังๆว่าเกณฑ์ หมายหน้าอันหนึ่งแกนหมายหน้าสองอัน โกนโอ กอนอ กวนวอ เจียนยอ เกือนอเป็นต้นเช่นนี้ทุกครั้งไปเป็นการช่วยความจำให้แม่นยำว่าการเขียนเกณฑ์นั้นสระเอมีหนึ่งอันแจนมีสระเอสองอันโบราณเรียกสระเอว่าไม้หน้า เขียนโกนต้องมีสระโอ จึงต้องออกเสียงว่าโกนโอถ้าเขียนกรต้องมีตัวอถ้าเขียนกวนต้องมีตัววอ จึงต้องอ่านว่ากรอ กวนวอ เมื่อถึงเกียนต้องจำไว้ว่ามีตัวยอ จึงอ่านว่าเกียนยอ เพราะต้นเหตุของคำเกียนยอนี่แหละโบราณถ้าพูดกันถึงที่โล่งๆเตียนๆก็จะตั้งพูดเป็นสร้อยคำว่าเตียนยอ คือคำที่ติดปากมาจากการแจกลูกแม่กล ตั้งแต่เล่าเรียนมาเมื่อยังเป็นเด็กนั่นเอง สมัยนั้นการศึกษาอาศัยภิกษุเป็นผู้สอนเป็นพื้น เมื่อภิกษุอาจารย์สอนได้ดังกล่าวมานี้บรรดาศิษย์ก็ศึกษาท่องจำไว้ตามที่อาจารย์สอนเพราะเหตุนี้หนังสือโบราณเก่าๆจะเห็นว่าถ้าเขียน เอกาต้องเป็นเอกาโอกาส เป็นโอกาสไมตรีเป็นไม้ตรีสอฉกเป็นสอฉกถือกลเป็นเจนทั้งทางราชการ และทางพระสงฆ์องค์เจ้า และระบาดไปถึงการเทศนาวาทีในที่ต่างๆตลอดจนการถวายพระธรรมเทศนาในพระบรมมหาราชวัง องค์พระธรรมกถึกก็เทศนาด้วยถ้อยคำดังได้พรรณนามาเป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสดับด้วยความรำคาญพระหฤทัยเป็นอันมากแต่ยังไม่เหมาะแก่โอกาสก็ทรงระงับไว้ก่อน สมเด็จพระพุทธจารย์ก็องค์หนึ่งที่ต้องพลอยรำคาญ โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งนี้เป็นด้วยสมเด็จทรงศึกษาภาษาไทยแตกฉานทราบถึงการออกเสียงในภาษาไทย ที่ถูกต้องว่าควรออกเสียงเช่นไร และเมื่อมีกิจรับนิมนต์ไปเทศนาสั่งสอน ในที่แห่งใด ดูจะเป็นสมเด็จองค์เดียวที่เทศนาด้วยถ้อยคำในภาษาไทยด้วยการออกเสียงถูกต้องตามอักขรวิธี จนเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วว่าสมเด็จเทศไม่เหมือนภิกษุองค์อื่นฟังแล้วรื่นหูนัก วันหนึ่งเป็นวันเสาร์เดือน 7ขึ้น14ค่ำปีขานจุลศักราช 1216 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระศรัทธาแก่กล้าใคร่จะทรงสดับพระธรรมเทศนาจึงให้พระธรรมการไปนิมนต์สมเด็จให้เข้ามาเทศในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งขณะนั้นแม้จะเป็นเวลารัตติกาลเกือบ4 ทุ่มแล้วก็ตามเมื่อสมเด็จได้ทราบถึงพระราชประสงค์ดังนั้น ก็รับนิมนต์เข้าไปถวายพระธรรมเทศนาในพระบรมมหาราชวังณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเป็นประเพณีอยู่ว่าการเทศนั้น ภายหลังอาราธนาธรรมแล้ว องค์ธรรมกถึกจะต้องขึ้นต้นด้วยการบอกศักราชอย่างพิสดาร การบอกศักราชนั้นต้องบอกละเอียดละออว่าบัดนี้เป็นปีเดือนวันอะไร พุทธศาสนาล่วงไปแล้วกี่ปี ยังอยู่ต่อไปอีกกี่ปีจึงจะครบ 5,000 พรรษา อันถือเป็นคติมาแต่โบราณว่าเป็นเกณฑ์สิ้นสุดอายุพระพุทธศาสนา ดังจะยกตัวอย่างการบอกศักราชปีรากาตรีศก พุทธศักราช 2464 มาให้เห็นดังนี้ อุกาสะสิริสักยมุนี สัพพัญญู พุทธสะ ปรินิพุตะดิวโส ปัฏฐายะ เอกูนวีสะทิวะ สุตระดัสมาสาธิกะ เตสัตถิสังวัชรุตระ จตุสตาธิกานิดเว สังวัชระสัสสานิอเหสุง อิมัสมิง ปัจจุปันนกาเล กุกตะสังวัชระ คิมหะอุตุมหิ จิตตมาเส สุกปะเข ปัญจมิยา ติทิยัง โส ระวาเร อนาคเตกาเก ดสะดิวสุตระเอกมาสาทิกฉัตติงสะ สังวัชรุตระ ปัญจสตาธิกานิดเว สังวัชรสัสสานิภวิสันติ สิริสุภมัสดุ พระพุทธศาสนานับการจำเดิมแต่วันสมเด็จพระบรมศากยมุนีศรีสันเพชร พุทธเจ้านั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานมาแล้วล่วงแล้ว 2463 พรรษา เศษนับแต่วัน ไพศาขปุณรณมีมา 10 เดือน 19 วัน จะกล่าวการปัจจุบันวันหนึ่งบัดนี้ปีรกาตรีศก คิมหฤดูเดือน 5 ขึ้น 5 ค่ำวันเสาร์เป็นปัจจุบันวาน อย่างพระพุทธศาสนาการ ส่วนอนาคตซึ่งกำหนดว่าจะเป็นไปในเบื้องหน้านั้นอีก 2,536 พรรษา เศษก่อนแต่การที่ไพศาขปุรณะจะมีมายังอีก1 เดือนกับ 10 วัน รวมพระพุทธศาสนาการ3ส่วนประมวลณที่เดียวกัน จึงจะบรรจบครบ 5,000 พรรษา สมเด็จท่านก็ได้ลำดับศักราช ตามนัยยะที่ได้ยกมากล่าวนี้เหมือนกัน แต่เมื่อถึงบอกเลขศกกำกับจุลศักราช สมเด็จหาได้ออกเสียงเช่นพระธรรมกถึกองค์อื่นๆไม่ ปีนั้นเป็นปีขาน จุลศักราช 1216 เลขศกกำกับจุลศักราชเป็นเลข 6 สมเด็จพระพุทธจารย์โตออกเสียงชอศก ไม่ได้ออกเสียงเป็นช่อศก ส่วนพระธรรมกถึกอื่นๆเคยถวายพระธรรมเทศนาปรากฏว่าบรรดาข้าราชการทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในบางคนที่ประชุมฟังเทศโดยเสด็จอยู่นั้นได้ยินทั่วกันต่างพากันหัวเราะว่าสมเด็จเทศด้วยการออกเสียงแผลงให้ผิดกับภิกษุองค์อื่นๆและถือกันเป็นเรื่องธรรมดาที่สมเด็จจะต้องเทศด้วยการออกเสียงเช่นนั้น เพราะเป็นปกติวิสัยของสมเด็จชอบทำอะไรแผลงๆแปลกๆพิสดารให้ผิดกับภิกษุอื่นเสมอมา ทั้งนี้ได้แม้เทศนั้นจะต่อหน้าข้าทูลละอองธุลีพระบาทและแม้เฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าก็ได้ทรงสดับสมเด็จบอกศักราชด้วยน้ำเสียงที่ถูกต้องตามอักขรวิธีด้วยเหมือนกัน โดยสมเด็จไม่ได้วิตกว่าจะถูกกริ้วแม้ประการใดๆ คงถวายพระธรรมเทศนาไปตามปกติ มีอยู่ผู้เดียวที่เดือดร้อนมากผู้นั้นคือพระธรรมการ พระธรรมการเมื่อได้ยินสมเด็จเทศบอกศักราชด้วยน้ำเสียงตามอักขรวิธีดังนั้นก็ถึงกับกระสับกระส่ายกลัวจะถูกกริ้วพลอยฟ้าพลอยฝนแต่ก็หาถูกกริ้วไม่ จนกระทั่งสมเด็จเทศจบ ถวายพระพรลาวันนั้นพระธรรมการไม่ถูกกริ้วด้วยเรื่องที่วิตกนั้นเลย ครั้นรุ่งขึ้นณวันอาทิตย์เดือน7แรม1ค่ำปีขาน จุลศักราช1216พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระธรรมการเข้าเฝ้าละอองธุลีพระบาท รับกระแสพระบรมราชโองการใส่เกล้าใส่กระหม่อม ถึงเรื่องพระธรรมจิตติเทศออกสำเนียงฉะศกแทนช่อศก หนแรกพอพระธรรมการได้ยินพระกระแสเรื่องสมเด็จถวายเทศเกี่ยวใจคำ ชอศกแทนช่อศกก็แทบจะทรุดอยู่ต่อหน้าพระที่นั่ง ครั้นหมอบฟังพระกระแส พระราชดำรัสจบก็โล่งใจ เพราะพระกระแสนั้นเป็นเรื่องโปรดสมเด็จที่ถวายเทศด้วยถ้อยคำถูกต้องตามหลักภาษาไทย พระราชทานเงินบูชาแทนหมายแก่สมเด็จเป็นจำนวน6 บาทและให้พระธรรมการนำความไปประกาศให้ข้าทูลละอองและภิกษุสมณะทราบตามนัยยะที่ทรงโปรดนั้นด้วย ครั้นพระราชทานต้นร่างพระราชหัตถ์ให้พระธรรมการแล้วก็เสด็จขึ้นพระธรรมการรับบรมราชโองการใส่เกล้าแล้วออกมา นำพระบรมราชโองการออกประกาศตามพระบรมราชประสงค์ดังนี้ ประกาศใช้คำชะศกแทนช่อศกณวันอาทิตย์เดือน7แรม1ค่ำปีขานจุลศักราช1216ด้วยพระธรรมการบดีศรีวิสุทธิศาสนวโรประการจางวาง กรมพระธรรมการ รับพระบรมราชโองการใส่เกล้าสั่งว่าณวันเสาร์เดือน7ขึ้น15ค่ำปีขานสะฉก เพลา4 ทุ่มเศษพระธรรมจิตติวรคังโคสิตารามเข้าไปถวายเทศนาในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย แล้วถวายสักการะว่าปีขานฉะศกนั้น ทรงพระราชดำริเห็นว่าคำที่พระธรรมจิตติถวายว่าปีขานฉะศกเป็นคำพูดตามอักขระภาษาไทยที่เล่าเรียนกันต่อๆมา จึงทรงพระกรุณาหมายใช้เงินแทนบูชาคำที่ว่าปีขานฉะศกแก่พระธรรมจิตติหมายละสลึง24หมาย เป็นเงินตรา6 บาท แล้วทรงพระดำริเห็นว่า พระธรรมจิตติอายุวัดสามากได้ถวายเทศนาในหลวงแลได้เทศนาในเจ้าต่างกรม เจ้ายังไม่ได้ตั้งกรมฝ่ายหน้าฝ่ายในเสนาบดี ข้าทูลละอองธุลีพระบาทและราษฎรทั้งปวง มีผู้นับถือโดยมากซึ่งพระธรรมจิตติถวายสักการะว่าปีขานฉะศกครั้งนี้ควรจะเป็นแบบฉบับสำหรับแผ่นดินต่อไปได้ตั้งแต่บัดนี้สืบเมื่อหน้าถ้าปีใดเป็นฉะศกแล้วให้ใช้คำว่าปีฉะศกทุกปี ตามอย่างพระธรรมจิตติถวายสักการะนั้นเถิดให้พระครูอมรวิชัยประกาศกับพระราชาคณะ พระครูฐานานุกรมเปรียญเจ้าอธิการและพระสงฆ์อนุจรถวายสักการะและถวายพระพรว่าปีขานฉะศกจงได้ อย่าให้ถวายสักการะถวายพระพรว่าปีขานช่อศกเลยเป็นอันขาดทีเดียว หมายณวันอาทิตย์เดือน7แรม1ค่ำปีขานฉะศก ตามที่นำเสนอเกียรติคุณของสมเด็จโตในด้านแตกฉานวิชานิรุตติศาสตร์มาให้เห็นดังพรรณนามานี้พอจะเป็นเครื่องเตือนใจบรรดาผู้ที่นิยมนับถือสมเด็จว่า ท่านเป็นผู้ทรงคุณสมบัติควรเคารพกราบไหว้ปานใด แต่ถ้าจะมีผู้แย้งว่าตามที่ว่าสมเด็จเป็นผู้แตกฉานทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระอัครวิธีเป็นอย่างยอดนั้นไฉนสมเด็จจึงสอบไล่ได้เปรียญเพียง4ประโยคเล่าไม่เป็นการขัดแย้งกันไปหรือ ความข้อนี้เฉลยไม่ยากข้าพเจ้าเคยได้ตั้งปัญหาข้อนี้ถามผู้ใหญ่หลายท่านด้วยกัน ท่านให้ข้อสังเกตที่น่าฟังว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านเป็นภิกษุผู้รู้การ และรู้ราตรีนาน การศึกษาของท่านไม่ได้มุ่งเอาประโยคประเรียนหากแต่มุ่งรู้วิทยาการเพื่อบรรลุความประสงค์ในการกำจัดอวิชชามากกว่าอย่างอื่น ดังนั้นการที่ท่านเข้าสอบไล่เยี่ยงภิกษุอื่นก็เป็นด้วยขัดความประสงค์ของอาจารย์ไม่ได้เพื่อให้ถูกความประสงค์ของอาจารย์เป็นสำคัญ ท่านจึงแปลไปเพียง4ประโยคก็หยุดเพียงเท่านั้นไม่ประสงค์จะแปลต่อไปอีก และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งสมเด็จท่านทราบว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะผนวดทรงเป็นปริญญาเพียง5ประโยคเท่านั้น การที่ท่านจะแปลประโยคเปรียญให้สูงขึ้นไปกว่าเป็นสิ่งไม่สมควรประพฤติมติข้อนี้ถือกันเคร่งในกลุ่มภิกษุผู้ทรงคุณธรรมวิเศษทุกรูปทุกองค์จะไม่พยายามสอบประโยคเปรียญให้เลย5ประโยคขึ้นไปเป็นอันขาดสักขีพยานข้อนี้จะเห็นได้จากสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสกับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ทรงสอบเรียนเพียง5ประโยคเท่านั้นแต่ทั้งสองพระองค์สามารถรจนาหลักสูตรธรรมหรือสามารถสอนศิษยานุศิษย์ให้สอบเรียน9ประโยคได้มากต่อมากพระคุณวุฒิของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าและของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวร บรรลือเกียรติคุณปานใดกลุ่มนักศึกษาย่อมทราบกันดีแล้วฉะนั้น การที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านยุติการแปลเปรียญเพียง4ประโยค ก็มีนัยยะดังได้พรรณนามาหรือใครจะเห็นว่าสมเด็จปราศจากคุณวุฒิในด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระก็น่าจะเขียนค้านมาได้